ก็สรุปหลังเกมครับเป็นทางฝั่งของออร์แลนโดวาคิรีชนะไปได้ครับ3-1นะครับ22-25นะครับ25-16 26-24และ28-26นะครับเกมนี้เป็นเกมที่ต้องบอกว่าสูสีกันเลยทีเดียวทางฝั่งของออร์แลนโดวาคิรีเนี่ยก็ทำได้ดีนะอินดี้จริงๆเขาก็ทำได้ดีนะครับมีในหลายจังหวะที่ต้องบอกว่าพวกเขาเนี่ยก็มีโอกาสที่จะชนะได้เหมือนกันนะครับอย่างเซตแรกเนี่ยเขาชนะไปเลยนะ25-22นะครับแต่ว่าเซตที่3เซตที่4เนี่ยมีความใกล้เคียงกันมากแต่สุดท้ายเป็นความที่ออร์แลนโดวาคิรีเนี่ยแน่นอนกว่าสามารถเอาชนะไปได้นะครับในเกมวันนี้ครับกัปตันผู้ครับพรพรรณเกิดปราดของเรานะครับ47 แอสซิสต์นะครับการกระจายแต้มกันตีเนี่ยถือว่าดีเลยนะครับอเบอร์คอมบี้เนี่ย18แต้มแชวาน12แต้มนะครับบราวน์12แต้มฟอสเตอร์10แต้มนะครับก็โดยรวมแล้วเนี่ยถือว่ามีการกระจายแต้มกันตีได้ดีมากๆเลยนะครับก็ถือว่าเป็นเกมที่ต้องบอกว่าทางฝั่งของออร์แลนโดดูดีกว่าอาจจะไม่ได้เยอะนะแต่ว่ามีความเฉียบคมมากกว่านะครับก็ถือว่าเป็นเกมที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลยวันนี้นะครับ กัปตันผู้เนี่ยก็ได้ลงเป็นตัวหลักแล้วก็มีการสับเปลี่ยนหมุนเวียนเอาผู้เล่นสำรองลงมาเล่นบ้างอะไรแบบนี้นะครับแน่นอนว่าทางฝั่งของออร์แลนโดเนี่ยก็ได้เข้ารอบ Final Four แล้วแหละนะครับทำให้มีการสับเปลี่ยนหมุนเวียนผู้เล่นเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับเพราะว่าช่วงท้ายๆฤดูกาลแบบนี้นักกีฬาจะมีอาการบาดเจ็บได้ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการสับเปลี่ยนหมุนเวียนผู้เล่นเนี่ยน่าจะเป็นวิธีที่ตอบโจทย์และเป็นวิธีที่ดีที่สุดนะครับโดยรวมแล้วนะครับกัปตันผู้วันนี้ก็ถือว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลยจังหวะการเซตจังหวะการหลอกเนี่ยทำผลงานได้ดีมากๆจริงๆนะครับส่วนวันนี้เบอร์คอมบี้ครับก็ยังคงเป็นคนที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นมากๆนะครับวันนี้18แต้มถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยนะครับส่วนหัวเสาอย่างทางด้านของเชวานแล้วก็ทางด้าน ของ ซิดโนราวันนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับอ้าวซึ่งต้องบอกแบบนี้นะครับเพื่อนๆคนที่ได้แต้มเยอะที่สุดเนี่ยไม่ใช่ทางด้านของอเบอร์คอมบี้นะดีแอดขออภัยนิดนึงนะครับเป็นทางด้านของซิดโนรานะครับ19แต้มอเบอร์คอมบี้เนี่ย18แต้ม ถือว่าเป็นการกระจายแต้มกันตีได้ดีนะครับซิดโนราก็ถือว่าเป็นตัวสำรองที่ลงมาแล้วก็ทำผลงานได้ดีนะวันนี้ได้รับโอกาสเป็นตัวหลักด้วยนะครับอ้าวย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นทางด้านซิดโนราเนี่ย19แต้มนะครับเบอร์คอมบี้18แต้มนะครับไล่เรียงลงมาเชวาน12นะครับบาว12แล้วก็ฟอเตอร์10แต้มนะครับเพื่อนๆอ้าวก็ถือว่าเป็นเกมการแข่งขันที่ยอดเยี่ยมนะครับของทางฝั่งของออร์แลนโดวาเครีครับสามารถเก็บชัยชนะไปได้แบบที่ก็ได้สนุกได้เหนื่อยกันนะครับแต่ว่าก็อาจจะไม่ได้เขาเรียกว่าอาจจะไม่ได้แบบ ยากเย็นขนาดนั้นแต่ก็เป็นเกมที่ดีเป็นเกมที่สนุกสูสีกันเลยแหละครับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ Oaker ขอตัวลาไปก่อนเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับแต่ต้องคอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะครับ Oaker ขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับเจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับ